Changemaker Library.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง EP ที่ 43 แล้วนะครับ จากหนังสือเจรจาระดับตำนาน Getting to Yes
บทนี้ชื่อว่า What if they use dirty tricks หรือแปลแบบเข้าใจง่ายว่า ถ้าอีกฝ่ายใช้เล่ห์กลกับเรา เราจะทำยังไงดี เป็นบทที่ 8 ของหนังสือเล่มนี้
เพราะการเจรจาแบบมีหลักการมันก็ดีอยู่หรอกครับ แต่ถ้าอีกฝ่ายมาแบบโกง ขู่ หลอก ใช้จิตวิทยาใส่เรา หรือทำให้เราหลุดโฟกัส เราจะยังยืนหยัดใช้วิธีที่ถูกต้องอยู่ได้ไหม
ใช่ อย่างเวลาเราต่อรองราคาของ หรือคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง บางคนเขาก็ไม่ได้คุยแบบเปิดใจ เขาอาจจะมีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกเสียเปรียบ หรือหลงกลไปเลย
หนังสือเล่มนี้บอกว่า กลโกงมีหลายแบบมาก ตั้งแต่การโกหก การกดดันด้วยจิตวิทยา ไปจนถึงเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้เรายอมยอมไปโดยไม่รู้ตัว
แล้วคนส่วนใหญ่รับมือยังไงรู้ไหมคะ
หนึ่งเลยคือ ยอมเฉยๆ
คือโดนแล้วก็ไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากทำให้บรรยากาศตึงเครียด ก็เลยเงียบไว้ หวังว่าอีกฝ่ายจะพอใจแล้วไม่เรียกร้องเพิ่ม
แต่ส่วนมากอีกฝ่ายจะไม่หยุดนะครับ อย่างเช่น ครั้งหนึ่ง นายกรัฐมนตรีอังกฤษชื่อแชมเบอร์เลน เขาไปเจรจากับฮิตเลอร์ เรื่องไม่ให้เยอรมันบุกประเทศอื่น ตอนแรกคิดว่าตกลงกันได้แล้ว แต่ฮิตเลอร์กลับเพิ่มข้อเรียกร้องอีก แชมเบอร์เลนก็ยอมอีก หวังว่าจะไม่มีสงคราม แต่สุดท้ายแค่ไม่กี่เดือนก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นจริง ๆ
เพราะฉะนั้นการยอมยอมไปหวังว่าจะจบ มันอาจจะพาเราไปเจอเรื่องใหญ่กว่าเดิม
อีกวิธีที่คนมักใช้ก็คือการเล่นกลับ
ถ้าอีกฝ่ายเปิดราคามาเวอร์ เราก็สวนกลับไปเวอร์กว่า ถ้าเขาขู่เราก็ขู่คืน ถ้าเขาโกหก เราก็โกหกบ้าง
ซึ่งผลก็คือการเจรจาไม่คืบหน้า หรือแย่กว่านั้นก็คือแตกหักกันไปเลย กลายเป็นว่าไม่มีใครยอมใคร
หนังสือบอกว่าวิธีทั้งสองแบบนี้มันใช้ไม่ได้ผล เพราะมันไม่ได้ทำให้เกิดข้อตกลงที่ดี แถมยังทำลายความสัมพันธ์อีกด้วย
กลโกงเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันไม่แฟร์ เพราะมันไม่เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้เล่นตามกติกาเดียวกัน เหมือนคนหนึ่งรู้กติกา แต่อีกคนไม่รู้ หรือรู้แต่โดนบังคับให้ทน
มันเลยไม่ใช่การเจรจาแบบเท่าเทียม ไม่ใช่เกมที่แฟร์เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเจรจาให้ได้ผลดี และไม่ตกเป็นเหยื่อของกลโกง เราต้องรู้ทันก่อนว่ากลโกงมีหน้าตาแบบไหนบ้าง
ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องกันว่า เราจะรับมือยังไงกับคนที่ชอบใช้วิธีไม่แฟร์ในการเจรจา
ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ หลอกลวง ทำตัวสองบุคลิก หรือทำให้เราอึดอัด ทุกอย่างมีทางรับมือครับ และเราจะพาไปดูทีละขั้นตอนเลย
เมื่อกี้เราคุยกันถึงปัญหาของกลโกงในการเจรจาไปแล้ว ทีนี้มาดูกันค่ะว่า ถ้าเราเจอเข้าให้จริง ๆ เราจะรับมือยังไงดี
หนังสือเขาแนะนำหลัก 3 ขั้นตอนครับ จำง่ายๆ คือ 1. รู้ให้ทัน 2. พูดออกไป และ 3. ตั้งกติกาใหม่
เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยนะ รู้ให้ทัน เวลามีใครใช้กลโกงกับเรา ถ้าเราจับไม่ได้ หรือไม่รู้ว่ากำลังโดนเล่น ก็เท่ากับเราป้องกันตัวไม่ได้เลย
ใช่ครับ บางคนอาจจะพูดจาดีมาก ทำให้เรารู้สึกเกรงใจ แต่จริง ๆ แล้วเขากำลังข่มเราแบบนุ่มๆ หรือบางทีเหมือนเขาทะเลาะกันเอง แต่จริง ๆ แล้วคือเล่นบทตำรวจดีตำรวจเลวกันอยู่ คือคนหนึ่งทำหน้าดุใส่อารมณ์ ส่วนอีกคนก็ทำเป็นเข้าใจเรา คุยดีๆ แล้วเสนอทางออกที่ดูเหมือนช่วยเรา แต่จริง ๆ ก็ให้เรายอมอยู่ดี
พอเรารู้ทันว่าเขาใช้เล่ห์กล เราก็ไม่เผลอไปร่วมเล่นตามเกมเขา แค่นี้ก็หยุดอิทธิพลของกลยุทธ์นั้นได้เยอะเลยค่ะ
ข้อ 2 คือ พูดออกไปตรงๆ แต่พูดให้ดูดี ไม่ใช่ไปโวยว่า นี่คุณหลอกผมใช่ไหม อะไรแบบนั้นนะครับ
ตัวอย่างในหนังสือดีมากเลย เขาบอกว่าเราอาจพูดแบบนี้ได้ อาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ แต่รู้สึกเหมือนคุณสองคนกำลังเล่นบทตำรวจดีตำรวจเลวกันอยู่
ประโยคแบบนี้ไม่ได้กล่าวหาใครตรงๆ แต่ช่วยเปิดโอกาสให้เขาอธิบาย หรือถอยได้แบบไม่เสียหน้า
แล้วพอเรายกประเด็นขึ้นมาแบบนี้ อีกฝ่ายก็จะเริ่มระวังมากขึ้น บางครั้งแค่พูดออกไป เขาก็หยุดใช้กลนั้นเลย
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ครับ คือชวนเขาคุยเรื่องกฎของเกม ไม่ใช่กฎแบบข้อกฎหมายอะไรนะครับ แต่คือกติกาที่เราจะใช้ในกระบวนการเจรจานี้
ตัวอย่างเช่น ถ้าเรานั่งอยู่ตรงที่แดดจ้า แล้วรู้สึกว่าเขาจงใจให้เราหลุดโฟกัส เราก็ไม่ต้องบอกว่า คุณจงใจให้ฉันลำบากใช่ไหม แต่ให้พูดแบบว่า ขอเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมคะ แดดส่องตาแรงมากเลย
คือเราจัดการกับปัญหาโดยไม่ไปโจมตีตัวบุคคล ถามถึงพฤติกรรมไม่ใช่เจตนา
แล้วเรายังสามารถชวนอีกฝ่ายมาคุยด้วยนะ ว่าเราอยากเจรจาแบบที่ทั้งสองฝ่ายสบายใจ เช่น บอกว่าเราสองคนอยากได้ข้อตกลงที่ดีเหมือนกันใช่ไหม ถ้างั้นเรามาคุยกันแบบแฟร์ๆดีกว่าเนอะ
หลักการพวกนี้เป็นพื้นฐานของการเจรจาแบบมีหลักการเลยครับ คือแยกปัญหาออกจากคน แล้วคุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์
ฟังดูเหมือนง่าย แต่เวลาเจอจริงๆ มันยากตรงที่ต้องใจเย็นและไม่หลุดไปเล่นเกมเดียวกับอีกฝ่าย
ใช่ครับ แต่ถ้าเราซ้อมไว้ คิดล่วงหน้าไว้ก่อน ว่าเราจะรับมือยังไงถ้าเจอแบบนี้ เราจะตั้งหลักได้ไวและไม่ตกเป็นเหยื่อ
ต่อไปเราจะพาไปดูของจริงเลยค่ะ ตัวอย่างกลโกงที่คนใช้กันบ่อยๆ พร้อมวิธีรับมือแบบเป็นรูปธรรม
ตั้งแต่โกหก ขู่ แกล้งทำเป็นไม่รับผิดชอบ จนถึงทำให้เราอึดอัดเพื่อเร่งให้ยอม
เตรียมจดไว้ได้เลยนะคะ เพราะบางอันฟังแล้วจะร้องว่า เอ๊ะ เคยเจอแบบนี้มาแล้วนี่นา
มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของตอนนี้แล้วครับ เราจะมาเปิดโปงกลโกงยอดฮิตที่เจอบ่อยมากในการเจรจา
พร้อมกับวิธีรับมือแบบนักเจรจามือโปร ที่ไม่ต้องโกงกลับ แต่ก็ไม่ยอมเป็นเหยื่อเหมือนกันค่ะ
เราขอแบ่งกลโกงออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. การโกหก 2. การใช้จิตวิทยากดดัน และ 3. การกดดันด้วยจุดยืน
เริ่มที่ข้อแรกนะคะ การโกหกหรือหลอกลวงแบบจงใจ อย่างเช่น บอกว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าขับแค่ไปวัดกับไปตลาด แต่จริงๆ เอาไปแข่งแรลลี่มาแล้ว 3 รอบ
หรือบอกว่าผมมีอำนาจตัดสินใจเต็มที่เลยครับ แต่พอคุยจนตกลงได้ เขาก็บอกว่าอ้อเดี๋ยวต้องกลับไปถามหัวหน้าก่อนนะครับ
วิธีรับมือคือต้องแยกคนออกจากปัญหา ไม่ต้องไปหาว่าเขาโกหก แต่ขอตรวจสอบข้อมูลก่อน เช่น ขอเอกสาร ขอหลักฐาน หรือถามว่าคุณมีอำนาจตัดสินใจได้ถึงระดับไหนบ้างคะ
และต้องระบุไว้ชัดเจนด้วยนะครับว่า ถ้าฝั่งคุณยังไม่ยืนยัน เราก็ขอไม่สรุปข้อตกลงใด ๆ ทั้งนั้น จนกว่าทุกฝ่ายจะโอเคพร้อมกัน
แบบนี้จะได้ไม่โดนหลอกให้ยอม แล้วเขาไปต่อรองเพิ่มทีหลัง
ถัดมากลโกงประเภทที่ 2 คือการใช้จิตวิทยากดดัน เช่น ชวนเรามาคุยในห้องที่ร้อนมาก ไม่มีพัดลม ไม่มีน้ำ จนเราอยากให้มันจบจบไปเร็วๆ แล้วก็ยอมตามเขา
หรือพูดจาเหน็บแนม ใส่ความกดดันเล็กๆ น้อยๆ เช่น ดูคุณคงยุ่งจนไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนอะ หรือทำไมคุณเงียบจัง คงคิดอะไรไม่ออกแล้วใช่ไหมคะ
เวลาเจอแบบนี้ให้สังเกตตัวเองครับ ถ้าเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว หรืออึดอัดแบบไม่มีเหตุผล อาจจะเป็นเพราะเขากำลังใช้กลจิตวิทยาใส่เรา
วิธีรับรู้ก็ง่ายๆ ค่ะ ให้บอกตรงๆ อย่างใจเย็น เช่น ขอพักเบรก 10 นาทีได้ไหมคะ ห้องนี้ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่ง หรือคำพูดเมื่อกี้ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอคุยแบบสบายๆ ได้ไหมคะ
กลยุทธ์อีกอย่างในกลุ่มนี้คือบทตำรวจดีตำรวจเลว เช่น คนหนึ่งดุกับเรามาก อีกคนก็มาปลอบ แล้วแกล้งช่วยพูดให้เรายอม
ถ้าเจอแบบนี้ให้พูดกับทั้งสองคนเลยค่ะ เช่น หนูรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในบทตำรวจดีตำรวจเลวเลย อยากขอฟังเหตุผลแบบตรงๆมากกว่านะคะ ว่าทำไมราคานี้ถึงยุติธรรม
แล้วก็มาถึงกลโกงกลุ่มสุดท้ายครับ การกดดันด้วยจุดยืน อันนี้คือพวกที่เริ่มต้นด้วยข้อเสนอเวอร์มากๆ เช่น บ้านเราขายอยู่ 3 ล้าน เขาบอกขอซื้อ 250,000
หรือแย่กว่านั้นคือ เจรจาไปเรื่อยๆ แล้วเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาทีละข้อ เหมือนจะตกลงกันได้แล้ว แต่ก็มีอีกเรื่องเล็กๆ นิดเดียวโผล่มาทุกที
ถ้าเจอแบบนี้เราต้องเรียกออกมาตรงๆครับ เช่น สังเกตว่าเราคุยตกลงกันได้หลายรอบ แต่มีประเด็นใหม่โผล่ขึ้นมาตลอด ไม่ทราบว่ามีรายการทั้งหมดไหมครับ จะได้พิจารณารวมกันทีเดียว
อีกกลยุทธ์ที่คลาสสิกคือ แกล้งล็อกตัวเอง เช่น บอกสื่อไปแล้วว่าจะไม่ยอมเกินราคานี้ พอเจรจามาแล้วต้องเปลี่ยน เขาก็อ้างว่าไม่ได้หรอก คนจะหาว่าเสียสัจจะ
ถ้าเขาล็อกตัวเองแบบนี้เราอย่าไปยอมตามครับ ให้เน้นคุยบนหลักการ เช่น เข้าใจว่าคุณพูดไว้แล้ว แต่เราอยากให้ดูจากข้อเท็จจริงตอนนี้มากกว่า ว่ามันสมควรอย่างไง
อย่าลืมว่าเป้าหมายของการเจรจาคือหาทางออกที่ดี ไม่ใช่มาแข่งกันว่าใครจะยอมก่อนหรือเสียหน้า
เพราะฉะนั้นไม่ว่ากลยุทธ์จะเป็นแบบไหน ถ้าเรารู้ทันและมีหลักยืน ก็ไม่มีใครหลอกเราได้ง่าย ๆ
และในส่วนสุดท้ายที่กำลังจะถึง เราจะชวนคุยกันว่า เราจะยืนหยัดในการใช้หลักการแบบนี้ได้ยังไง โดยไม่ตกเป็นเหยื่อ และไม่ต้องเป็นคนโกงเสียเอง
มาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้กันแล้วครับ พวกเราคุยกันมาเยอะมากเลย ตั้งแต่ทำไมคนถึงใช้กลโกงในการเจรจา ไปจนถึงกลยุทธ์ยอดฮิตที่ควรระวัง
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะยืนหยัดอยู่กับหลักการได้ยังไง โดยไม่กลายเป็นเหยื่อของเกมนี้ หรือหนักกว่านั้นไม่เผลอกลายไปเป็นคนเล่นเกมแบบเดียวกันเสียเอง
หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ชัดเลยครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องโกงกลับ เราสามารถยืนบนหลักการและยังต่อสู้ได้อย่างมั่นคง
วิธีหนึ่งคือ เริ่มต้นด้วยการตกลงกติกาเจรจากันก่อนเลย เช่น เราทั้งสองฝ่ายอยากได้ข้อตกลงที่ดีเหมือนกันใช่ไหม งั้นขอมาตกลงกันก่อนว่า เราจะคุยกันแบบแฟร์ๆตรงไปตรงมา
หรือถ้ากลัวดูจริงจังเกินไป จะพูดแนวขำๆก็ได้ครับ เช่น จะคุยแบบคนจริง หรือเล่นเกมแบบใครหน้าด้านกว่าชนะดีครับ จะได้เตรียมตัวถูก
บางคนอาจจะคิดว่า ถ้าเราไม่แข็ง ไม่ขู่ ไม่กดดัน เราจะสู้เขาไม่ได้ แต่ความจริงคือ ถ้าเรามีหลัก มีเหตุผล มีทางเลือกสำรอง เราแข็งกว่าเขาอีกค่ะ
ทางเลือกสำรองที่ว่านี่ก็คือแบทหน้า คือสิ่งที่เราจะทำถ้าเจรจาไม่สำเร็จ เช่น หาทางเลือกอื่นไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่ต้องยอมเพราะคิดว่าไม่มีทางไป
ถ้าคุยไปแล้วอีกฝ่ายยังใช้เล่ห์กลแบบไม่หยุด ไม่เปิดใจเลย เราก็มีสิทธิ์ลุกออกจากโต๊ะครับ ไม่ใช่หนี แต่การปกป้องตัวเอง
แล้วบอกเขาไปตรงๆว่า ถ้าอยากคุยกันแบบแฟร์ๆเรายังพร้อมเสมอ แค่นี้ก็ทำให้อีกฝ่ายต้องคิดใหม่แล้วครับ ว่าเขาอยากได้ข้อตกลง หรืออยากเล่นเกม
มีอีกอย่างที่หนังสือแนะนำคือ ให้ถามตัวเองว่า ถ้ามีคนเอาเรื่องนี้ไปลงข่าว เราจะรู้สึกอายไหม เราจะใช้วิธีแบบนี้กับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวได้ไหม
คำถามพวกนี้ไม่ได้เอาไว้ให้เรารู้สึกผิดนะครับ แต่เอาไว้เตือนตัวเองว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนในการเจรจาครั้งนี้ และที่สำคัญคือ เราไม่ต้องยอมให้ใครมากำหนดว่าเกมต้องเล่นแบบนี้เท่านั้น เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นเกมแบบแฟร์ๆหรือจะไม่เล่นเลย
สุดท้ายนี้อยากบอกว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการกดดันคนอื่น แต่มาจากการยืนหยัดกับหลักการของตัวเอง โดยไม่หลุดไปเล่นตามเกมคนอื่น
และนั่นแหละค่ะ คือความเข้มแข็งที่แท้จริง เพราะเราสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ของเราไป
สำหรับตอนนี้ก็จบตรงนี้นะคะ ใครอยากฟังตอนอื่น ๆ ที่เราสรุปเนื้อหาจาก Getting to Yes ย้อนหลัง ก็ไปฟังกันได้ในพอดแคสต์ Changemaker Library
แล้วเจอกันในตอนหน้ากับบทใหม่ที่จะทำให้คุณเป็นนักเจรจาที่คนอยากร่วมมือ ไม่ใช่แค่ยอมตาม
ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Changemaker Library.